และในรอบนี้นะครับเราจะแข่งขันกันด้วยบททดสอบกล่องปริศนาหรือ Mystery Box แน่นอนว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้ชนะ การแข่งขันรอบต่อไปคุณลำบากแน่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเอามือแตะที่กล่องนะคะ 1
ตื่นเต้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนครับ Mystery Box มันไม่เคยง่ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องทำให้ได้
2
5 คนสุดท้ายแล้วอะรอบนี้ยากแน่นอน
3
ไม่ว่าวัตถุดิบอะไรมาสติต้องมีเป็นอันดับแรก
เปิดค่ะ
เฮ้ยอุ้ย
โอ้ย ปิ่นโตสี่ชั้นว่ะ
มันเป็นปิ่นโตขนาดใหญ่มาก
บนเขียงก็มีกะปิพริกแห้งหอมแดงกระเทียม
เอาเลย
ปิ่นโต
อาหารไทยนี่หว่า
โจทย์ในรอบนี้ก็คือปิ่นโต Delivery ในรูปแบบของอาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่งอะไรอ่ะ
เป็นอาหารตามสั่งที่พวกคุณจะไม่รู้ว่าออเดอร์เข้ามาเวลาไหน เมนูมีอะไรบ้าง มีทั้งหมดกี่เมนู และคนที่จะสั่งอาหารเหล่านั้นก็คือ
ใคร
พวกเราเองค่ะ
ฮะ
โอ้โหอย่างเชฟป้อมก็คงไม่กินกะเพราหมูหรอกมั้ง
อาหารมันต้องไม่ธรรมดาของหนักแน่นอน
แม่เจ้า
พวกคุณจะยังไม่ได้รับออเดอร์จนกว่าพวกเราจะสั่งคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลาและเมื่อรับออเดอร์คุณต้องทำให้เร็วที่สุดเพื่อจัดส่งให้ทันเวลา อย่าลืมนะพวกคุณทั้ง5คนอยู่คนละที่กับพวกเราและเมื่ออาหารส่งมาถึงทุกอย่างยังต้องสมบูรณ์และต้องไม่เสียรสชาติ
โอ้โห
ซึ่งเมนูที่พวกคุณจะต้องทำก็คือ ผมยังนึกไม่ออกเลยครับ
เอา
เอาเป็นว่าถ้าคิดออกเมื่อไหร่ผมจะรีบบอกพวกคุณเลยครับ
อะไรเนี่ยเชฟ
สงสัย ยังไม่หิวค่ะ
แต่ถึงยังไงก็ตามการแข่งขันต้องเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะพวกคุณมีเวลา60นาทีในการทำอาหารทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว หุงข้าวเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อะไรนะอะไร
หุงข้าวค่ะ
หุงข้าว
อ้าว
รีบหุงข้าวให้เร็วที่สุดเพราะว่ากี่เมนูก็ไม่รู้ที่คณะกรรมการจะสั่งออกมา
หุงข้าวผมก็โอเคหุงข้าวก่อนเลยโอ้โหไม่รู้จะทำอะไรผมก็ลองเดาใจเชฟทั้ง3คนผมก็เริ่มตามพริกแกงก่อนนะง่ายๆสบายๆ
ก็รออยู่นะปอกหอมไปปอกกระเทียมไปคือรอนานมากอ่ะ
อ่องๆอยู่แบบไม่มีอะไรให้ทำไม่ใช่อะไรหรอก กรรมการไม่สั่งก็ไม่รู้จะทำอะไร
ลุกลี้ลุกลนมากๆค่ะเชฟก็ไม่บอกโจสักที
ตอนนี้เวลาหมดไปแล้ว5 นาทีแล้วนะครับ
ทำอะไรวะ
ตอนนี้ผมยังคิดเมนูอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้ยพอแล้วรีบสั่งมาเถอะ
แกล้งกันนะ
ทำไมแต่คิดไม่ออกขนาดนั้นมันเหลือเวลาแค่55 นาทีเองนะ
จะบ้าหรือเปล่า
ดิฉันคิดออกแล้ว
อยากกินอะไรครับเชฟ
ได้ทำอะไรสักอย่างแล้ว
ดิฉันอยากกินสิ่งที่ดิฉันได้กินมาตั้งแต่เด็กๆนั่นก็คือ ชูชีปลาทูแบบดั้งเดิมค่ะ
ทำไงวะ
อย่าลืมนะคะเวลาหมดไปเยอะแล้วต้องเร่งมือค่ะ
จัดให้ครับเชฟ
โอ้ทำไงวะ
ชูชีปลาทูโอ้โห ยังจะเป็นแบบโบราณอีกอะ
โอ้ทำไง ผมไม่เก่งอาหารไทยทำให้อร่อยถูกใจเชฟป้อมนี่ยากมากๆ
ชูชีแบบดั้งเดิมก็โอเคนี่คือเราทำได้อยู่แล้วคือเราคิดว่ามันไม่น่ายากเข้าทางเลยครับ
โอ๊กตัวไหนเนี่ย
Haley Konya, H Group.